สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่นางพามาชมท้องทุ่งนะคะ มาดูต้นข้าวมาอัปเดตต้นข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวนาปรังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ หลังจากที่แม่นางหว่านข้าวมาได้หนึ่งเดือนกับ สิบสาม วันค่ะ คุณผู้ชมมาดูพัฒนาการต้นข้าวของเรากันค่ะ กำลังเขียวขจีสวยงามทีเดียวค่ะ แม่นางเอาน้ำลงแล้วก็ข้าวที่อยู่ด้านล่างนี้จะลุ่มน้ำหน่อยนะคะ ต้นก็จะยืดค่ะนี่เลย ตอนนี้ต้นน่าจะสูงอยู่ที่ สิบ สิบกว่าแล้วนะคะ คุณผู้ชม สูงเหมือนกันนะคะ จะยี่สิบเซนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะถี่นิดนึงค่ะ ตรงไหนที่เขาไม่ได้ถี่กันมากก็จะ แตก กอให้เห็นนะคะ นี่เลยค่ะ แม่นางจะมาดึงเอาต้นที่มันอยู่กันถี่ๆแบบนี้ไปซ่อมใส่กับตรงที่มันว่างๆนะคะ ที่มีต้นข้าวขึ้นน้อยๆที่มันว่างก็จะเอา ต้นข้าวที่เรา ดึงออกหนาๆเนี่ยค่ะ อันนี้แม่นางดึงออกมาบางส่วนนะคะ ก็เริ่มมาซ่อมข้าวตรงที่ เขาไม่ค่อยขึ้นค่ะ ที่จริงก็ซ่อมมาได้หลายวันแล้วนะคะ ช่วงไหนว่างก็มาซ่อม เดี๋ยวมันจะเลยผ่านช่วงที่ต้นข้าวจะสร้างตัวนะคะ ถ้าจะซ่อมเราต้องซ่อมกันก่อนเขาได้เดือนครึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แม่นางจะเอาไปซ่อมนะคะ ตรงที่มันไม่เกิดไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยพาเพื่อนๆมาดูค่ะ มาอัปเดตข้าวที่เขียวขจีของเรากันค่ะ อันนี้แม่นางเอาพวกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมาหว่านนะคะ ต้นก็เขียวสมบูรณ์ดีเหมือนกันค่ะ เป็นการลดต้นทุน อ่า เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยเคมีค่อนข้างที่จะแพงมากเลยค่ะ ก็ใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมาช่วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาข้าวที่ได้นี่ไปซ่อมตรงที่มันว่างๆโล่งๆกันค่ะ กบเขียดร้องกันละงมเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นนาของเพื่อนบ้านนะคะ นะคะ คันนาก็จะกั้นกันแบบนี้ค่ะ แถวบ้าน เสียงเขียดระงมเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ พามาอัปเดตข้าวกันค่ะ ช่วงเย็นๆอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ตอนเช้าๆนี่มีฝนตกลงมาด้วยนะคะ ฝนปล่อยๆเป็นฝนหลงฤดูมั้งคะ เพราะว่าเดือนมกราจะปลายเดือนแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ทุกที่ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยกันบ้างแล้วนะคะ ถ้าปุ๋ยเคมีแพงเกินไปเราก็จะใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมาช่วยกันค่ะคุณผู้ชม นะคะ เขาจะเขียวทนแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเคมีเอ่อถ้าเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะคะ ก็จะค่อยๆกินเติบโตไปแบบนี้แหละค่ะ ตรงไหนที่เราจะซ่อมก็จะได้ซ่อมกันช่วงนี้ เดี๋ยวแม่นางพาไปดูตรงที่แม่นางจะซ่อมนะคะ ตรงไหนที่เราซ่อมเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยโรยสักเล็กน้อย เขาก็จะแตกกอดีมากเลยค่ะ ตรงนั้นจะให้เม็ดข้าวให้รวงข้าวที่ใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์ทีเดียวค่ะ โอเค เอาบรรยากาศสวยๆ ต้นข้าวที่อายุได้หนึ่งเดือนสิบสามวันมาฝากทุกท่านกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปซ่อมข้าวในมือของแม่นางกันค่ะ ตรงที่ข้าวไม่เกิดโล่งๆแบบนี้ค่ะ เราจะเอาต้นข้าวที่ได้มามาซ่อมกันนะคะ ก่อนซ่อมก็จะแม่นางจะเด็ดใบช่วงบนนี้ออกค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เราจะเด็ดใบช่วงนี้ออกนะคะ ช่วงปลายเขาเพราะว่า ต้นเขาค่อนข้างสูงนะคะ จะเด็ดให้สั้นแบบนี้เลยค่ะ เราแบ่งเอาต้นข้าวนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นแบบนี้นะคะ เรียงให้เสมอกัน แล้วก็ปักดำลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปใช้มือกดตรงรากเขาลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือกดตรงรากตรงนี้ให้ลงกับ โคลนกับตมข้างล่างนะคะนี่ค่ะ กดตรงนี้ลงไปเลย ค่ะ ระยะห่างก็ไม่ได้ห่างกันมากค่ะ เนี่ยค่ะแม่นางทำระยะห่างแค่ประมาณคืบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวแม่นางก็จะไล่ดำให้เสร็จตรงที่ว่างๆตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการซ่อมต้นข้าวตรงที่เขาว่างๆค่ะ ตรงโล่งๆแบบนี้ สาเหตุที่ทำให้ตรงนี้โล่งไม่มีข้าว เมื่อก่อนเราหว่านลงไปก็มีเมล็ดข้าวนะคะ คือเกิดจากการที่น้ำนั้นขังนานเกินสามวันค่ะ ทำให้เมล็ดข้าวนั้นเน่าแล้วก็จะเสียหายจะรีบจะฝ่อไปเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนายามเย็นสวยๆ ต้นข้าวเขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ